สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะฮะ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะครับชื่อนี้นะการันตีได้ว่ารถสวยเดิมคัดคุณภาพแน่นอนนะครับผมวันนี้นะฮะจะพามาดูเจ็ดที่นั่งนะครับผมรถครอบครัวรถ พี พี วี อเนกประสงค์นะครับที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับแบรนด์นี้เลยนะฮะ Toyota Fortuner นะครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า วี นะเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับรถปี สองพันสิบสี่ นะฮะรถนี่ขอบอกว่าสวยมากนะครับมือเดียวป้ายแดงรถบ้านเดิมๆเลยนะครับผมนี่มาดูกันครับผมโฉมแชมป์นะฮะหน้าตาก็จะหล่อๆแบบนี้นะครับผมรถได้สีขาวนะเรียกว่าเป็นสีพิเศษนะฮะสวยเลยนะครับผมสีเต็มๆนะครับล้อแม็กยางสวยๆนะฮะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับผมบันไดราวโหนนะครับเรียกว่ามีมาครบนะครับผมรถสวยจริงๆนะครับใครที่หาเจ็ดที่นั่งอยู่ขอบอกว่าไม่ควรพลาดนะฮะนี่ให้ดูรอบๆคันกันนิดนึงนะฮะเอกลักษณ์ของ Fortuner รุ่นนี้นะครับนอกจากจะหน้าตาเปลี่ยนไปแล้วนะเป็นโฉมแชมป์นะครับเนี่ยครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นไฟท้ายนะไฟท้ายกลมๆนะครับแล้วก็จะเป็นแหลมๆแบบนี้นะเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะแล้วก็จะมีตัวหนังสือ Fortuner ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมเปิดให้ดูกันนิดนึงนี่สวยมากครับภายในของรุ่นนี้นะครับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับไล่มาตั้งแต่เบาะนะเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมแผงข้างประตูนะครับคอนโซลหรือแม้กระทั่งพรมนะครับพื้นนี่ยังเป็นสีดำเลยนะเรียกว่าดูหรูหราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับผมนะรถสวยเดิมครับด้านหลังดูได้เลยน็อตไม่ขยับนะครับผมสวยๆนะฮะเบาะก็จะเป็นเบาะปรับอเนกประสงค์นะปรับเป็นที่นั่งก็ได้ปรับที่วางของก็ได้นะครับเรียกว่าสุดคุ้มจริงๆนะครับกับรถเจ็ดที่นั่งรุ่นนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับผมมาครับเปิดมาเลยปั๊บนี่นะฮะผมภายในสวยมากนะครับอย่างที่บอกนะฮะได้เบาะหนังสีดำนะครับคอนโซลสีดำพวงมาลัยแผงประตูข้างนะครับสีดำตัดกับลายไม้นะครับผมนะลายไม้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดแปดชิ้นนะครับผมเนี่ยฮะจะมีพวงมาลัยนะครับหัวเกียร์นะแล้วก็จะเป็นเนี่ยครับแผงข้างนะฮะตรงสวิตช์ปรับไฟฟ้าเนาะเรียกว่าออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับรุ่นนี้นะคอนโซลด้วยนะฮะพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะรุ่นนี้นะครับต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้นะครับกดรับสายวางสายได้เลยตรงนี้นะครับผมนะเป็นอุปกรณ์เพิ่มความปลอดภัยนะฮะจอนะครับจะเป็นจอทัชสกรีนนะตัวนี้นะครับลิงก์กับกล้องถอยเอาไว้นะฮะเวลากดปุ่มถอยนะครับใส่เกียร์ถอยปุ๊บนะฮะภาพสวิตช์ขึ้นมาเลยนะฮะด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับผมนะตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆนะครับตัวหนังสือใหญ่ปุ่มใหญ่นะครับกดง่ายนะกดเร่งแอร์นะครับกดออโต้นะตัวนี้นะครับ rear cool นะฮะสวิตช์แอร์หลังนะตัวนี้นะครับอยากจะให้แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับกดปุ่มนี้เลยนะอันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับผม เอ ยู เอ็กซ์ นะเรียกว่าครบครบเลยครับนะอุปกรณ์ Entertainment ของรถคันนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมี เอส อาร์ เอส Airbag ด้วยนะที่ขาดไม่ได้นะครับตัวนี้นะฮะ นี่มามาดู ฟังก์ชันเบาะคันนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับเบาะคันนี้นะครับ คนขับนะครับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะปรับเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงนะครับปรับเอนได้เลยนะเรียกว่าฟังก์ชันครบครันจริงๆนะครับนี่ให้ดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับผมตอนที่สองนะฮะ เบาะก็จะเป็นเบาะสีดำนะเหมือนกันนะครับผมมีที่พิงแขนนะครับแอร์คันนี้ก็จะเป็นแอร์เพดานแล้วด้วยนะเรียกว่าครบๆเลยนะฮะ ไปครับไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะฮะ Fortuner นะครับคันนี้นะฮะเลือกใช้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะครับผม วี เอ็น Turbo นะฮะเรียกว่าเป็น สองจุดห้า ลิตรที่ เป็นรุ่นใหม่นะครับผมนะเรียกว่าประหยัดน้ำมันนะครับผมมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ห้า สปีดนะฮะเกียร์ออโต้ห้า สปีดนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกันนะครับผมทำให้รอบต่ำลงนะครับผมนะเกียร์ชิดขึ้นระบบเบรกก็จะเป็น เอ บี เอส นะครับนี่ให้ดูเลยนะฮะเม็ดอาร์คต่างๆทุกอย่างยังอยู่ครบๆนะครับเลขคานหน้านะตอกลึกๆนะฮะรถสวยเดิมเลยคันนี้นะครับฝากระโปรงนี่สติ๊กเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับผม เรียกว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆนะครับใครที่สนใจรถเจ็ดที่นั่งหล่อๆแบบนี้นะฮะมาดูรถได้เลยที่ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะครับอย่างที่บอกนะฮะแบรนด์นี้นะครับเรามี คุณทั้งคุณภาพนะครับผมแล้วก็ความสวยงามอย่างที่เราพาดูเนาะราคานะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เจ็ดสิบสอง งวดเท่านั้นเองนะฮะใครที่หารถอยู่นะฮะอย่างที่บอก ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะครับรถสวยคัดคุณภาพต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะฮะสนใจคันไหนนะครับยังมีรถให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายนะครับเข้ามาดูรถก่อนนะครับผมยังไม่ต้องเชื่อผมนะตอนนี้นะครับท่านจะต้องมาสัมผัสด้วยตัวท่านเองนะลองมาทดลองขับลองมาทดลองนั่งด้วยตัวท่านเองนะครับผมนะยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ